The blue corner, he is twenty-six years of age, stands one hundred seventy-four centimeters tall, with a record of thirty-four fights and twenty-two wins, representing Romania.
สารความมันกัน ต่อครับกับเด็ดมวยเดือด ครับวันนี้ไม่มีใครยอม ใคร คู่นี้ชกกันในพิกัด หกสิบหก กิโลกรัม
Please give it up for Istvan Korodi.
นักชกจากประเทศโรมาเนียครับอิสวานโคโรดี วัย ยี่สิบหก ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร ฟิตซ้อมอยู่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิม
และคู่ชกของเขามุมแดงครับจากศรีสะเกษประเทศไทยครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรชกมาแล้ว หกสิบ ไฟต์ชนะ สี่สิบ และเสมอ สอง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับเพชรดราก้อนมวยไทย from Thailand
เด็กจากจังหวัดศรีสะเกษครับเพชรดราก้อนมวยไทย เขาบอกว่าจังหวัดนี้ผู้ทุเรียนภูเขาไฟอร่อยครับเอาครับเดี๋ยวดูครับจะอร่อยเหมือนอาวุธหรือเปล่า ตามไปดูผลงานของเขาครับ
การบนเวทีครับขอเชิญคุณพิจิตรพรหมคง
หน้าที่ของอาจารย์พิจิตรครับ ห่างกันสองปีครับยี่สิบสี่กับยี่สิบหก ส่วนสูงเส้นเดียวครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ จากพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับอิสวาน ในทีมของเสี่ยแขกครับสมชายเทศรุ่งเรือง ลูกชายก็เป็นโปรโมเตอร์ไปแล้วครับน้องเกมครับเทิดศักดิ์ครับ มีคุณโจแล้วก็มีนักมวยดังๆเยอะแล้วครับค่ายนี้ กำลังหอมหัวเลยครับพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
ชวนเล่นเล่นวงในกันก่อนเลยนะครับอิสวานโคโรดี กรรมการแยกออกมาก่อน แหมชื่อสั้นๆแต่ว่ามูลค่ามหาศาลจริงๆครับเพชรครับ ใครๆก็อยากได้ แต่พอขึ้นบนสังเวียนครับแหมต้องบอกว่าเพชรเม็ดนี้ใครๆก็อยากชกด้วยเลยครับ อยากจะต่อยด้วย ถีบซ้ายครับ ขยับเข้าไปโอ้โหหมัดซ้ายคนละหมัด อืมยังหาช่องหาเหลี่ยมตีไม่ได้ครับโคโรดี้
แม่มาทั่วสารทิศมาทั่วทุกมุมโลกจริงๆครับ นักสู้ทางช่องแปด โรมาเนีย โมร็อกโกครับ ดูยืนมวยนะครับไม่มีเก้งๆกลางๆครับ เตะเป็นด้วยครับเตะแล้วคว่ำนักแข้งลงครับ อิสวาน
ออกแข้งขวาครับแม่โดนยังไม่จัง เพชรก็ไม่ประมาทนะครับกาสูงไว้ตลอดครับ ก็รอดูทีท่าครับว่าโคโรดี้จะมาแบบไหน
โอ้ยซ้ายหน้าสวยครับ ดีดฟับเข้าไป
อ้าวโดนซ้ายครับโอ้โห
คว่ำเลยครับทีเดียว
ยังมึนยังเมาอยู่ครับ
นี่แหละครับ ออกไม่ต้องเยอะครับมวยไทยขอให้เข้าเป้าแค่นั้นแหละครับ หมัดเท้าเข้าศอกอ่ะครับปลดล็อกได้แล้วครับ
โอ้โห แม่มันมาแวบเดียวจริงๆครับหมัดของโคโรดี้ครับ หนึ่งนัดหนึ่งแต้มครับมวยสามยกของช่องแปด ปลายหน้าครับวงในครับยังตีไม่ได้
นี่ครับคนไทยอย่าไปเหลือแค่ปล้ำฟัดหักล้มนะครับ ต่อยสามยกสังเวียนนี้นี่แม่ สาบสาบกันอยู่ครับไม่มีเรื่องห้า สี่ สาม สองไม่มี คะแนนรวมๆนะครับออกกันเป็นยกๆครับเห็นกันชัดเจน
โอ้โหกระพริบตาแวบเดียวนี่ ดำเป็นขาวขาวเป็นเขียวเลยครับเพชร ไปดูภาพช้ากันครับ นี่แลกกันคนละหมัดนะครับแต่ว่ายังไม่เป็นอะไร ดึงหลบครับ อืมครึ่งแข้งครึ่งเข่าแล้วดูหมัดนี้ครับ
โอ้โห บิดหัวไหล่ลอดมาจากใต้ท้องแขนครับฮุกซ้ายครับดูครับนี่ครับลอดจากใต้ท้องแขน แขนตัวเองนั้นบังหน้าอยู่ครับแม่ดูครับป๊อกเดียวครับเข้ากระโดงคางไปปลายคางพอดีครับ
ไต่กวาดนะครับลูกนี้ ชมกันต่อครับยกสองครับ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วครับเพชรดราก้อนมวยไทยครับ ยกที่แล้วนี้โดนลูกคมไปก่อน
อ่ะต้องเร็วต้องชัดหนักขึ้นครับต้องให้ชัดเจนรุนแรงครับ ประเภทเตะถอยหลังเตะถอยหลังนี่แม่ไม่ถูกโฉลกเท่าไหร่ครับ ต้องฉายเป็นชุดครับ
เริ่มจะมาแล้วครับอาวุธของเพชรดราก้อนมวยไทย แข่งขวาไป โอ้โหและประเภทดื้อซะเลยนะครับอิสวานโคโรดี้ โดนแล้วพยายามจะเอาคืน ดันมาพยายามจะเล่นวงในครับคีบคอโอ้โหเพชรนี่ต้องตั้งกำแพงกั้นบังไว้ก่อนครับ ปีกลองก็เร้าเหลือเกิน เร้าใจคนดูไม่ทราบจะเร้าใจนักมวยหรือเปล่าครับ ต่อยไม่โดนก็รวบไว้เลยครับเพชร วงในครับยังหาเหลี่ยมตีกันไม่ค่อยถนัด เขี่ยซ้ายไป อืมแข้งขวามาเลยครับเพชร โอ้โหเข่ายัดไส้ ตีอัด
อ่า ต้องเอาคืนครับทางด้านของเพชร ไม่เอาคืนนี่ไม่ได้ครับเพราะว่าโดนนับไปแล้วนะครับ
อ้าวมาซ้ายครับโอ้โหกระแทกไปครับ แม่แต่ว่าแค่แป๊บเดียวครับลากมาตีเลยครับอิสวานโคโรดี้
แม่ต้องคิดให้ใหญ่กว่านี้ครับทางด้านของเพชรดราก้อนมวยไทย การไขว่คว้าความกระหายในชีวิตนี่แม่ ต้องให้เด่นชัดครับ ประคองไปเรื่อยๆนี่ตัวเองโดนนับนะครับทางด้านของเพชร
ยังโดนปลายแข้งครับ โอ้โหเตะฟรีไปทีหนึ่ง เล็งครับโอ้ยเตะครับพับนอก แม่เหมือนอือตื้อๆไปหรือเปล่าครับเพชรดราก้อนมวยไทย อย่าเพิ่งเหงาอย่าเพิ่งเศร้าอย่าเพิ่งซึมครับเวลายังพอมีครับหมดยกที่สอง
แม่เหมือนหมดหรือเปล่าครับเพชร อย่าเพิ่งท้อนะครับหนึ่งนับหนึ่งแต้มครับอาวุธที่เหลือต้องชัดๆครับ ต้องเพิ่มความกระตือรือร้นให้เยอะกว่านี้ครับแม่ ดูครับความขยันของอิสวาน
โอ้โห ลูกนี้ดีว่าติดกาดนะครับสะบัดไปบริเวณศีรษะเลยครับ เตะตวัดสองชั้นนะครับ ยกสุดท้ายครับ แม่ดูแล้วก็ถือว่ายังคู่ขี้สูสีครับ ถ้าเราหลับตาแล้วไม่เห็นเพชรโดนนับไปก่อนยกแรกนี่ถือว่าโอ้โห สนุกเลยครับ เริ่มออกแข้งเยอะเลยครับโคโรดี้ครับ โอ้โหโดนอีกแล้วหมัดขวา แม่เช็คระยะกะระยะพลาดนี่มันก็โดนเลยครับ กัดฟันกอดก่อนแล้วเพชร เอายังไงดี เตะเขาแล้วเหมือนแม่เขาไม่ค่อยสะเทือนเลยครับ
แม่ต่อยเหมือนตัวเองได้นับเลยครับเพชร
โดนอีกแล้วครับหมัดขวา แม่มันกันลำบากครับหมัดขวาของโคโรดี้ การหมัดโดนแข้งครับการแข้งก็ไปโดนหมัดอีกทีหนึ่ง
แม่ ใจสั่งมาขาไม่ไปหรือเปล่าครับเพชร
แม่ต้องกระตุ้นตัวเองหน่อยเลยครับเพชรดราก้อนมวยไทย <laughs> แหมแกกระจายร้อนแล้วครับอาจารย์พิจิตรครับอยากให้คนดูนี่มันสนุกแล้วครับ แหมแข้งขวายังออกอยู่ตลอดครับ
คนที่ไล่นั้นต้องเป็นเพชรนะครับไม่ใช่ให้อิสวานไล่นะครับ
โคโรดี้
ต่อยมวย นี่ครับ อย่าประเมินชาวต่างชาติต่ำครับรายการนี้ เขาตั้งใจกระหายในชัยชนะครับมาเพื่อต้องการชนะคนไทยนะครับพูดง่ายๆ
ขยับไปใกล้ๆ อืมฟันศอกไม่โดน อ่ะต้องฮึดเลยครับเพชรดราก้อนมวยไทย เดินเข้าไปก็ต้องอย่าไปเดินรับนะครับต้องออกอาวุธด้วยครับ แหมวงในนี่บางทีอิสวานโคโรดี้ก็ปิดตายนะครับ ไม่ยอมให้เพชรออกอาวุธได้ ขยับไปแข้งขวา อ่าให้เพชรเดินมาบ้างครับ
พี่เลี้ยงบอกต่อยต่อยเดินต่อยครับแม่ เหมือนจะ ไปแต่มันไปไม่ได้แล้วครับ หมดแก๊สไปแล้วครับตะแคงถังก็แม่ต้องเป่าถังด้วยครับ
หมดยกสุดท้ายครับ เหนื่อยด้วยกันทั้งคู่เลยครับ ดูภาพช้า โอ้โห ให้เขาไปเขาก็เอาคืนทันทีครับ นี่โดนตอนต้นยกนะครับหมัดขวาเลยครับ แม่ชิงต่อยได้ดีครับลูกนี้โต้คืนก็ยังเป็นปลายปลายเท้า
มาเป็นไม้คู่ครับอาวุธของอิสวานโคโรดี
หลังจากที่ชกกันครบ สาม ยกครับ เรามาดูกันว่าผู้ชนะจะเป็นใคร Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, I give you our winner from the blue corner.
และเป็นอิสวานโคโรดี้ครับจากโรมาเนียเอาชนะคะแนนเพชรดราก้อนมวยไทยไปได้